ร้านฟรีสปินขอแจมแจมโอเคหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท วาย ห้าตัวคุณผู้ชมจังหวะนี้ สองพัน กับอีกสี่สิบบาทโอเคคูณหกมาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยากเล่นตามก็ขอให้รวยๆกันนะครับ
เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่กับสล็อต pg นะครับกับเกมสล็อตมาจองเวย์สองนะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่ยอดนิยมมากๆนะครับของค่ายสล็อต pg นะครับสำหรับสล็อตมาจองเวย์สองนะครับวันนี้นะครับผมดูอ่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับหรือว่าสูตรนะครับอยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ จะเป็นยังไงนะครับจังหวะนี้ ยี่สิบห้า บาท Y หนึ่งตัวคุณผู้ชมคูณสองมา เก้าสิบ บาทสวยมากๆครับคูณสามมาอีกสามร้อยหกสิบบาท Y หนึ่งตัวคุณผู้ชมยังไหลอยู่คูณห้ามาไหมคูณห้ามาอีกเจ็ดร้อยหกสิบสองบาทคุณผู้ชม Y สองตัวมาอีกเก้าร้อยหกสิบสองบาทสวยมากๆคุณผู้ชมคูณห้าไหมต่อไหมโอเคอีกเจ็ดสิบห้าบาทคุณผู้ชมเจ็ดสิบห้าบาทต่อไหมครับ โอ้โหสวยมากคุณผู้ชม big win ไปนะครับโอ้โหพูดเพิ่งพูดคำว่าสูตรจบก็มาเลยนะครับสำหรับ big win ของเรานะครับเรามาดูยอดรวมคุณผู้ชม mega win ไปเท่าไหร่เอ่ย mega win ไปเท่าไหร่ สองพันสองร้อย กับอีกเจ็ดสิบห้าบาทนะครับคุณผู้ชมสวยมากๆครับ สองพันสองร้อย กับอีกเจ็ดสิบห้าบาทนะครับเป็น mega win นะครับก็อย่างที่บอกนะครับวันนี้นะครับผมดูสูตรมานะครับหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตอยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะรับนะครับโปรแกรมสล็อตนะครับหรือว่าสูตรนะครับไปใช้ฟรีๆนะครับสามารถ add นะครับมาได้ที่ แอท ศูนย์ แปด สี่ ดับเบิลยู จี เอช คิว คิว นะครับมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับคุณผู้ชมสามารถเข้ามาเป็นครอบครัวบอยในแก๊งนะครับหรือว่ามีอะไรจะสอบถามนะครับสามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับผมตอบทุกท่านแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเกมกันดีกว่านะคุณผู้ชมจังหวะนี้ตอนนี้เรากำไรมาแล้วนะครับคุณผู้ชม อ่ะไปครับไปเรื่อยๆคุณผู้ชมครับ ใจเย็นๆนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ในเขาเรียกว่าแดนบวกนะครับเราก็ปั่นไปชิวๆนะครับคุณผู้ชม อ่ะไปครับจังหวะนี้เจ็ดบาทห้าสิบตังค์นะครับโอเค เบาๆไปคุณผู้ชม ลุยกันต่อดีกว่ามาโอ้โห มาหน่อยมาหน่อยโอเคจังหวะนี้สองบาทห้าสิบคุณผู้ชมเบามากคูณสองโอ้โห โอเคครับจังหวะนี้เจ็ดบาทห้าสิบแต่ว่ามี Y สองตัวคุณผู้ชม Y สองตัวมาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทสวยมากๆครับคูณสาม มาไหมโอ้โหน่าเสียดายมากคุณผู้ชม อ่ะโอเคครับยี่สิบสองบาท Y สองตัวที่คูณสองคุณผู้ชมมาอีกสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับคูณสามว่าไงคูณสามไหลลงมาโอ้โหน่าเสียดายมากคุณผู้ชม scatter มาสองตัวนะครับ อยากเข้า free game สักครั้งจัง มาเอาหน่อย โอ้โหคุณผู้ชมตอนนี้ยังถือว่าเงียบนะครับ แต่ก็ยังทรงๆนะครับเพราะว่าเราก็อยู่ประมาณ สามพัน ถึง สองพันห้าร้อย มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ อ่ะไปเรื่อยๆลุยต่อคุณผู้ชม อืม มาหน่อยมาหน่อย โอ้โหยังเงียบอยู่นะคุณผู้ชม ตอนนี้ถือว่ายังเงียบอยู่นะครับยังไม่เข้าเลยนะคุณผู้ชม มาหน่อยดิโอ้โห โอ้โหคุณผู้ชมดูครับโอ้โห ยังเงียบอยู่นะครับแต่ว่าก็ยังบวกอยู่ ทำใจร่มๆเข้าไว้นะครับทำใจร่มๆเข้าไว้คุณผู้ชมมา โอ้โหหมุนหมุนหมุน อะไรครับเนี่ย เหมือนจะช้านิดหนึ่งนะคุณผู้ชมอาจจะเป็นเพราะเน็ตนะครับเน็ตผมอาจจะไม่ค่อยดีนะครับในวันนี้ต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับโอ้โหหมุนไม่หยุดเลยคุณผู้ชม ยังไงเนี่ยมาหน่อย โอ้โห หมุนนานมากๆนะครับต้องขออภัยคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับมา โอ้ยคุณผู้ชมยาวๆเลยครับตอนนี้ ไม่มีทีท่าเลย อะไรครับเนี่ย อืมผมดูสูตรก็ยัง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคุณผู้ชม ยังไงครับเนี่ย อืมไปลุยต่อดีกว่าคุณผู้ชมครับ ไป อืมหมุนหมุนหมุนโอเคครับจังหวะนี้หกสิบบาทคุณผู้ชมวายหนึ่งตัววายหนึ่งตัวมาหนึ่งอ่ามาสิบห้าบาทคุณผู้ชมคูณสามมาไหมโอ้โหคูณสามก็ไม่เข้าอะไรครับเนี่ยเพื่ออะไรครับ โอ้โหคุณผู้ชมเงียบมากมาก็มาแบบเบาๆนะครับถ้ามาแบบหนักๆสักรอบนี้จะดีมากๆนะคุณผู้ชม ขอหนักๆหนึ่งทีแล้วจะพอเลย ขอหนักๆหนึ่งทีขอหนักๆหนึ่งทีโอ้โห โคตรเงียบ คุณผู้ชมโคตรเงียบเลยยังไงเนี่ย อ่ะโอเคเก้าสิบบาทคุณผู้ชมคูณสองมาไหม โอ้โห เพื่อ ไปลุยต่อคุณผู้ชม โอ้โหสุดครับสุดมาก มาหน่อยขอหนักๆทีนึง โอ้โห มาหน่อยครับพี่ครับนานกันไปแล้ว อือหือ หน้าสวยมากๆนะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่เข้านะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมอาจังหวะนี้ยี่สิบสองบาทมาคูณสองมาหน่อยคูณสอง อ่ะห้าสิบบาทนะครับคุณผู้ชมคูณสามมาไหมคูณสามมาอีกหกร้อยยี่สิบสองบาทโอเคมาต้องแบบนี้คูณห้ามาอีกหกเอายี่สิบห้าบาทมาต่อไหมต่อไหมวายสองตัวมาอีกสี่ร้อยห้าสิบบาทคุณผู้ชมสวยมากๆคูณห้าอยู่ที่ โอ้ยสวยดูคุณผู้ชมบิ๊กวินไปนะครับได้ทุนคืนมานะครับคุณผู้ชม อ่าเราเริ่มปั่นจาก หนึ่งพัน นะครับขึ้นมาเป็น สองพันเจ็ดร้อย ตอนนี้ก็ถือว่ากลับมามีกำไรกันนะครับคุณผู้ชม mega win ไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย กับอีกเจ็ดสิบบาทนะคุณผู้ชม scatter สองตัวเมื่อกี้น่าเสียดายมากๆนะครับ อ่าไปดูเกมกันต่ออย่างวันนี้สิบบาทนะครับ โอ้ยเบามากคุณผู้ชม โอเค ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ตัวนะครับ พร้อมกับได้กำไรมาอีก นิดนึงนะครับ นิดหน่อยนะครับ อ่ะ ไป โอ้โห ไปอยู่ทำไมตรงช่องกลางนะนะพ่อคุณ มา เอาหน่อย ก็ถือว่ามีกำไรนะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้เรามาลุ้นเข้า free game กันดีกว่านะครับ โอกาสสามช่องคุณผู้ชมเหลือสองช่องแล้ว มาหน่อย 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 โอ้โห ไม่มาคุณผู้ชม ช่องสุดท้าย ช่องสุดท้ายและท้ายสุด ช่องสุดท้ายและท้ายสุดสวยมากคุณผู้ชม อ่าสิบห้าบาทนะครับ ได้มาอ่า ติดมือเล็กๆน้อยๆนะครับ พร้อมกับ scatter สามตัวเข้าสิบ free spin วอนของเราไปคุณผู้ชมสำหรับ free game สิบครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับคุณผู้ชม อ่ะ ไป อ่าโอเคครับยี่สิบบาทคุณผู้ชม มาอีกเก้าสิบบาทนะครับ โอ้โหคูณหกไม่เข้าคุณผู้ชมมาลุยกันต่อนะครับ อืม โอ้โห เอาหน่อยดิโอเคครับสิบบาทวายหนึ่งตัวคุณผู้ชมคูณสี่มายี่สิบบาทเบามากๆครับโคตรเบาโอ้โหกินไปสามสิบบาทคุณผู้ชม เอาหน่อย โอกาสอีกสามครั้งเท่านั้นคุณผู้ชมตอนนี้สี่สิบบาท วาย สองตัวที่คูณสี่มาสองร้อยสี่สิบบาทสวยมากครับคูณหก โอ้โหคูณหกไม่เข้าคุณผู้ชม รอดไหมเนี่ยวันนี้สูตรขอสักสี่ห้าพันก็พอแล้ววันนี้มาเอาหน่อย อ่ะโอเคห้าสิบบาทคุณผู้ชม วาย สองตัวคูณสี่มาแปดร้อยยี่สิบบาทได้อยู่คูณหกมาอีกหกสิบบาทคุณผู้ชมคูณสิบมาไหมโอ้โห คูณสิบไม่เข้านะครับคุณผู้ชมน่าเสียดายมากๆครับ last free spin ว่าไง last free spin ขอแจมแจมโอเคหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท วาย ห้าตัวคุณผู้ชมจังหวะนี้ สองพัน กับอีกสี่สิบบาทโอเคคูณหกมาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ วาย สองตัวที่คูณสิบมาสามร้อยบาทโอเคอยู่มาไหลต่อไหมโอ้โหสวยมากคุณผู้ชมปิดท้ายไปแบบสวยๆนะครับถือว่าได้อยู่คุณผู้ชมวันนี้ก็กำไรมานะครับถือว่าได้กำไรอยู่นะครับสำหรับสูตรนะครับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชม mega win ไปนะครับ mega win ไปเท่าไหร่เอ่ย mega win ไปเท่าไหร่เอ่ย อ่า mega win ไป สองพันหกร้อย กับอีกสามสิบบาทนะครับคุณผู้ชม โอ้โหสวยจัดอยู่ total win ไปเท่าไหร่รวมยอดรวมมายอดรวมมา สามพันเก้าร้อย กับอีกแปดสิบบาทนะคุณผู้ชมถือว่าสวยมากๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะได้สูตรนะครับหรือว่าโปรแกรมนะครับสแกนสล็อตไปใช้ฟรีๆนะครับ add ไลน์มาได้ที่ แอท ศูนย์ แปด สี่ ดับเบิลยู จี เอช คิว คิว นะครับมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมบอยในแก๊งต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ